นะฮะใครที่เป็นวัยรุ่นในช่วงช่วงปีสองพันต้นๆเท่าไหร่นะวะยี่สิบสามตอนนั้นก็ได้ประมาณสิบแปดสิบเก้าไอ้เหี้ยสามสามเลขสามสามห้าอัพแล้วนะเท่าไหร่นะยี่สิบสี่เองเหรอเลขสี่
โอ้โหโอ้
ก็ไม่แพงเท่าไหร่นี่หว่า
นั่นผัวเขาหรือเปล่า
เลขสี่เลขสี่นี่เป็นเลขเป็นเลขดี
อ่า
วัยเข้ายากยากเข้าวัยที่เลขสี่นำหน้าเนี่ยถือว่าเพาะบ่มทุกสิ่งทุกอย่างประสบการณ์ได้แบบเหมาะเลยเหมาะเลยกำลังเหมาะเลยเลขสี่เนี่ยนะฮะ
อันนี้บอกอันนี้บอกลูกค้าใช่ไหม
บอกตัวกูเองเนี่ยเพื่อนกันเพื่อนกันนะฮะเอาขอขอหนึ่งเพลงนี้มาจากอ่าชื่อวงอะไรวะแดชเชอร์เราจะได้เป็นร็อกเอาทิ้งท้ายด้วยเพลงนี้นะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกหนึ่งรอบนะครับอย่าเพิ่งรีบหนีกลับใครใครหนีกลับผมเดินไปหยิกตามไปหยิกถึงถึงรถไปแล้วเอาทิ้งทิ้งท้ายด้วยเพลงนี้หนึ่งเพลงใครขอมาช่วยกันนี่เธอดูดีไปหรือเปล่าหรือเดินออกมาจากเบอร์ของใครขอเสียงผู้หญิงโสดหนึ่งครับ
Killing spree!